ความลับสร้างทีมโตไวยอดขายเข้ารัวๆค่ะ ความเชื่อที่ใกล้เคียงกัน ความประพฤติวินัยที่คล้ายกัน การเสียสละที่คล้ายกัน ความรอบรู้ที่เหมือนกัน ถ้าสี่อย่างนี้ไม่มีทีมคุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ การที่เราปลูกฝังให้ทีมของเรานะคะ แข็งแกร่งด้วยการสร้างกฎที่อยู่ร่วมกันที่เรียกว่ากฎแห่งเกียรติยศนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนปัญหาให้เป็นการอยู่ร่วมกันที่เรียกว่าเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญาค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เปลี่ยนขยะให้กลายเป็นปุ๋ย เปลี่ยนเชื้อโรคให้กลายเป็นวัคซีน ด้วยการนำปัญหาที่ทำนะคะ ให้ทีมของคุณเนี่ยแตกแยก เอามาเป็นกฎ เอามาเป็นกลยุทธ์ในการที่จะสร้างทีมของคุณให้เติบโตสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ธุรกิจนะคะ จะต้องเริ่มต้นด้วยสายสัมพันธ์ที่ดี สายสัมพันธ์นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เรื่องใหญ่หรือปัญหาใหญ่ๆ กลายเป็นปัญหาเล็กๆ แต่สายสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ มันจะกลายให้เรื่องเล็กๆเนี่ยกลายไปเป็นเรื่องใหญ่ได้ พี่หญิงอยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่เป็นแม่ทีมหรือเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ วันนี้การที่เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับลูกทีมที่ดีกับลูกค้าของเรา มันจะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนเนี่ยอยู่กับเราไปยาวๆ แล้วสร้างยอดขายให้กับเรารัวๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นในการสร้างสายสัมพันธ์ วันนี้เริ่มต้นได้แล้วนะคะ เพราะอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ขอให้ทุกคนนะคะ เติบโตเติบใหญ่ในธุรกิจตามที่ตัวเองต้องการค่ะ พี่หญิงเป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ